หน้าเลยนะครับ นี่นะครับผมนี่คือฟาร์มแกะพัทยานะครับเพื่อนๆแต่ว่าหน้าฟาร์มแกะพัทยา นี่นะครับเพื่อนๆ ตรงข้ามก็ยังมีไร่มันสำปะหลังปลูกเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือฟาร์มแกะที่พัทยานะครับผมข้างหน้าเลยนะครับ นี่นะครับผมนี่คือฟาร์มแกะพัทยานะครับเพื่อนๆแต่ว่าหน้าฟาร์มแกะพัทยา ก็ยังมีไร่มันสำปะหลังนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ไร่มันสำปะหลังตอนนี้กระจายไปทั่วจริงๆ นี่ที่ฟาร์มแกะพัทที่ฟาร์มแกะพัทที่พัทยานะครับเพื่อนๆก็ยังมีมันสำปะหลังเนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบ หก เดือนเก้าสองห้าหกสี่น้ำกำลังขังแล้วฝนก็ตกแล้วครับเพื่อนๆน้ำขังเลย หน้าที่ท่องเที่ยวแล้วแท้ลุยไปที่จริงๆมันสำปะหลังตอนนี้นะครับเพื่อนๆหน้าฟาร์มแกะพัทยา อือฮึ ก็ยังมี มันสำปะหลังมาปลูกกัน นี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง ที่ว่าเด็กๆชอบมาเล่นกัน นี่นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ฟาร์มแกะพัทยา ครับ คลิปนี้นะต้องให้ดู มันสำปะหลังนะครับเพื่อนๆ นี่ครับขี้เกียจเข้าไปฝนตกนี่คือฟาร์มแกะพัทยานะครับเพื่อนๆ ตรงข้ามกันก็มี ตรงข้ามกันก็ยังมี ไร่มันสำปะหลังไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร วิ่ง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  นี่นะครับเพื่อนๆ ตรงข้ามก็ยังมีไร่มันสำปะหลังปลูกเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ แว็กซี่มั้งแบบนี้ดำๆนะครับเพื่อนๆระยะล่องก็สักเมตรยี่สิบนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆมาดูไร่มันสำปะหลังของ คนย่านชลบุรีและแถวนี้ โอเคครับ